ลุงพลก็จะกลับแล้วนะครับ
งั้นเหรอ งั้นเหรอ
อืม
เจ้าอยู่นี่บ่
เจ้ากระทะนี่แหละ
ป้าแตน ไปที่อามีก่อน
ทำเมื่อวานนี้ทำไม
ลุงพลกลับแล้วนะครับลุงพลกลับแล้ว ครับ ลุงพลป้าแตนกลับแล้วนะครับ
ไอ้เบิ้งแม่
ครับ
ต้มเขาเต็มกระบูเลยเขาจะไปกิน
ติดดีกว่าติดแดงบ่ บ่ติดบ่ โอ้ดีดีบ่ติด เพราะว่าคือยืนมุมเดียวมาเจอพวก ผมเจอนะ ผมก็ตัดใหม่ใหม่
อืม
เขาจะไปงานรถต่อ
ไปแล้วนะครับป้ากลับแล้วนะครับ ลุงพลป้าแตนกลับแล้วนะครับ <laughs> เลยยายอ่อน
ไปส่งลุงพลเด้สนะ
ม้วนกันนะเนาะเจ้าเนาะ
แม่ยังคนไม่แห้ง
มาครบญาติกันละม้วนเนาะ เสื้อใหญ่นี่เอาขนาดเลยเสื้อใหญ่ โยกขนาดเลย
ครับ เจอกันนะครับเจอกันป้าออนจากก่อนนะอวยพรหน่อยป้าออนอวยพรหน่อยอวยพรลุงพลหน่อย
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีนะคะเราไปคลอดเร็วๆนะ
โอ้ยยังไม่ท้อง ผมท้องมาที่แปดเดือนแล้วมาคลอดทีเนี่ย ท้องมาที่แปดเดือนแล้วนี่ครับ
สิบแปดปีหรือเปล่าคะ
แปดเดือน
หนูว่าสิบแปดปีแล้ว
เป็นความอบอุ่นของครอบครัววิภา
อายุเท่าไหร่แล้วหรือว่าสิบแปดเดือน
ก็อายุอายุเพิ่งยี่สิบห้าเองครับเป็นเพศ
ยี่สิบห้าเนี่ยสงสัยท้องมาตั้งสิบปีแล้ว
นี่ครับก็ปู่ผ่องมาส่งนะปู่ผ่องมาส่งแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ปู่ผ่องก็มาส่ง
เป็นเพื่อนร่วม
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับ เนี่ยครับญาติๆนะครับมาส่งลุงพลนะครับลุงพลกลับแล้วนะครับ
ลูกลูกพี่พี่พี่รถลูกถอยถอย รถอันนี้เออไปตลาดไปบอกคนแน่ เดินทางปลอดภัยนะคะ ค่อยๆไปนะคะ อย่าให้ใคร
ปู่ผ่องมาส่งลูกชายส่งลุงพลนะครับกลับบ้าน
ค่อยๆไป อย่าให้ใครแซง
ร้อยสองสองร้อย
ขี้มนจะเข้าตาให้อยู่ข้างหลังหัน
ไป
จะไปแวะเงื่อนพระอามี่ก่อนมาสั่น
แป๊บแป๊บนึงเขาจะไปโคนทอง ไปงานศพไอ้ พ่อเขาคนอะไรเนี่ยจากเขา
พ่อพระคุณเสีย
พ่อพระอาจารย์คุณเสีย
อืมไป
เขามีงานไป
ไปเบื้องซ้ายเห็นเหรอ มีกล้องอยู่แล้ว
เต้าอ้อยหลังอ้อยอ้ายเต้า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  เต้าอ้อย เต้าอ้อย
เบรก
เต้าเต้า
บ่พ้นบ่พ้นเดินหน้าไหม
มันมันโอ้ไม่เห็นเลย
เดินหน้าใหม่เดินหน้าใหม่ ลบลบลบ รถมารถมา มีกล้องอยู่ เป็นดอกขับเก่งอยู่ เจ้ายังขับวันนั้น มาไม่ย้ายรถตอนหลับมาได้หัน
สองเสือนั่นแล้วมาพี่บอกเสือนะเขาจะเต้นไปด้วยนะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เนี่ยไม่ไกลเราที่จะเราเอ็มมันเหยียบถึงนะ เห็นรถ
นะครับปู่ผ่องมาส่งลุงพลกลับนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับงาน งานทำบุญให้ ทวดนะครับพ่อของปู่ผ่องนะครับ จะบ่ได้กลับน้องเข้าก็พอ
บ่แล้วเว้ยเขากลับบ้านเขาเขาจะไปงาน
อ๋อ
ก็จะไปเฮือนหมอมี่ก็จะไปเฮือนหมอผาดไปเบิ่งก็ เขาจะกลับ
อืม นึกว่าเจ้าเราไปก็ก็อีก
บ่ ผมก็ไปเยี่ยมไปเลย ก็กอกไปเขาแห้ง
บ่ แล้วแล้วงานขึ้นบ้านใหม่บ้านลุงพลเอ็ดบุญ
งานจะเฮ็ดแล้วแล้ว โอ้ย จะแล้วมื้อนั้นแล้วก็มาเป็นมาส่งหมู่บ้าน
อืม
เฮ็ดคือกัน
อืม เฮ้ยเอาแล้วป้าใหญ่เอาแล้ว เฮ้ยค้างค้าง
แก้วแม่สีแดง บักวัน
เฮ้ย
แก้วคนโต
ไปได้ม้วนบ่เสือใหญ่ เสือใหญ่ เป็นไรม้วนบ่ โอ้ม้วนขนาดเนาะ
ทั้งมวนทั้งเมื่อย
ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะครับขอบคุณครับ